สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวจากสื่อมวลชนชั้นนำในประเทศยูเครนนะครับโดยมีการอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อในรัฐบาลของยูเครนและฝ่ายบริหารว่านายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวซึ่งดำรงตำแหน่งมานานกว่านายกรัฐมนตรีคนใดหลังการรัฐประหารก็ปรากฏว่ากำลังจะถูกทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นกำจัดออกจากรัฐบาลในเร็ววันนี้ทั้งนี้เหตุผลที่แหล่งข่าวระบุนั้นคือการเบื่อหน่ายจากเซเลนสกี้ที่เดนิส ชไมฮาวนั้นไม่ทำให้เซเลนสกี้ดูมีพลังและไม่สามารถทำให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประทับใจในระดับส่วนตัวได้ซึ่งเมื่อใครก็ตามในทีมของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้สูญเสียความผูกพันทางอารมณ์กับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ไปแล้วพวกเขาก็จะสูญเสียตำแหน่งของตัวเองไปด้วยซึ่งลักษณะเช่นนี้มีความคล้ายกับตอนที่พลเอกวาเลรีซาลูสนีถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามสื่อมวลชนของยูเครนก็มีการรายงานเช่นกันว่าการที่นายกรัฐมนตรีถูกปลดออกจากตำแหน่งอาจเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดระหว่างยูเครนและชาติตะวันตกที่เกี่ยวกับการปฏิรูปการปราบปรามการทุจริตและความจริงที่ว่าผู้สนับสนุนยูเครนจากตะวันตกมีความต้องการและเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาแล้วเดนิส ชไมฮาวก็ลงนามในแผนปฏิรูปที่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงหน่วยงานต่อต้านการทุจริตของยูเครนและระบบตุลาการด้วยซึ่งทำให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้และรัฐบาลรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากจนมีการมองว่าเดนิส ชไมฮาวอาจจะโดนไล่ออกเพียงเพราะมีบทบาททบทวนข้อเรียกร้องเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ได้มีการคาดการณ์ว่าทางด้านยูเลีย สวิรีเดนโกรองนายกรัฐมนตรีคนแรกของยูเครนอาจเข้ามาแทนที่นายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวโดยเธอมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทางด้านเอเลนาภริยาของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งเธอเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันเป็นประจำอย่างไรก็ตามการปลดเดนิส ชไมฮาวออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกับรัฐมนตรีคนอื่นๆนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลากลางเดือนนี้ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้ว่าผู้นำยูเครนได้มีการปลดระดับผู้บัญชาการทหารไปแล้วหลายตำแหน่งด้วยกันรวมถึงรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นๆซึ่งตอนนี้อาจจะถึงคิวของนายกรัฐมนตรีที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นรู้สึกไม่พอใจนะครับเพราะไม่ค่อยตอบสนองต่อสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นต้องการนะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ก็คงจะต้องรอติดตามเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่ในเวลานี้อีกด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ